ไปค่ะทุกคนบอสตัวต่อไปฟางจะไปหาบอสมหามังกรดินนะคะทุกคนเราจะไปตรงจุดถ้ำพักพิงนะคะทุกคนฟางปักหมุดไว้แล้วว่ามหามังกรดินมันจะอยู่จุดเลขหนึ่งที่ฟางปักหมุดไว้นะคะทุกคนไปกันดีกว่าจ้า ตรงนี้คือจุดถ้ำพักพิงนะคะทุกคน
โอเคเราไปกับหัวฟักทองนั่นแหละ แล้วค่อยเป็นหัวโอ้ยน้องปลาหมึกอีน้องปลาหมึกอีกแล้วอ่ะ หนีมันได้ไหม ถ้ามันไม่ลงตัววิ่งหนีมันเลย เออได้ ไปเออแค่นั้นแหละแล้วก็เติมเลือดแต่เรื่องก็ไม่ลดเยอะอ่ะไปทางนี้
ไกลมากเลยนะมหามังกรดินทีโอ โดริกอ่ะเราเรียก summon ออกมาแล้ว โคตรใกล้อ่ะบอกเลยใกล้เวอร์ วิญญาณคาถา อ่ะ เติม เติมอาโซนโซนไปเลยจ้าจุกจุกจับจับอ่ะไปไปไปปั๊บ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 อ่ะเอ้ยแป๊บนึงเติมเลือดก่อนโอเค เออ มันเผามันเผาหาจังหวะอาโซนไปต่อ อ๋อ ตีไปดาวกันบอลเลยโอ้โหโดนหาง จะตายแล้วอ่ะโดนในปลาหมึกบ้านั้นด้วยอ่ะ ออกมาจากถ้ำนิดเดียวคือเจอเลยอ่ะมหามังกรดินนีโอโดริก อ่ะ ชื่อโคตรเอ้าตายแล้วเหรอ เฮ้ยมังกรตายแล้วจริงๆอ่ะทุกคนเราได้หัวใจมังกรมาแล้วแสดงว่าเมื่อกี้เราฆ่าสำเร็จ ตายไปพร้อมมังกรเลย แต่เราต้องไปเก็บรูนก่อนนะจ๊ะ รูนตอนนี้ เอ้ยปลาหมึกเวน ไปไม่โดนอีก ไป เออปั๊บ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  เติมจอก ไป นั่นแหละปั๊บตายแล้ว เออ โอ้ฆ่าปลาหมึกตัวเดียวอะ ได้กับหกพันอะ เราไปเก็บรูนก่อนนะคะทุกคน เมื่อกี้มาหามังกรดินอ่ะโอ้ เอาเวลได้เลยอะแต่ว่าเราไม่เอาเวลในถ้ำแล้วเดี๋ยวเจอมังกรอีกเอ้ยเดี๋ยวเจอปลาหมึกอีกออกยาก